จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล ลุงเฮามาแล้วจ้า
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับลุงเฮาเล่าคริปโต วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัว Luna Classic นะครับ จริงๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีกระแสนิดนึงนะครับ ว่าจริงๆ Luna Classic ขึ้นอย่างต่อเนื่องมา เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ เนื่องจากมีการเคลื่อนไหวของตัว Dev ที่เกิดขึ้น วันนี้ก็เลยอยากตั้งหัวข้อเรื่องนะครับ ว่าเป็น Luna Classic The Series เนาะ เข้าใจว่า ผมอาจจะไป รวบรวมนะครับเอาข้อมูลที่เกี่ยวกับตัว Luna Classic นะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเป็นระยะระยะ เพราะว่า ข้อมูลใน โลกอินเทอร์เน็ตตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนจะออกแนวกาวๆมากไปหน่อยนะครับ ซึ่ง จริงๆเราต้องอยู่บนพื้นฐานของตัว คริปโตเคอเรนซีเนาะ Luna Classic ถึงแม้มันจะเป็นเหรียญที่ ทุกคนคิดว่าตายไปแล้ว แต่ว่าณปัจจุบันได้มีการเคลื่อนไหว สุดท้ายยังไงเราก็ต้องมารู้ว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นผลดีผลเสียกับระบบ ปัญหาของระบบคืออะไร จริงๆวันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ยังไงก่อนชมคลิปวิดีโอยังไงฝากกดติดตามนะครับ ให้กับช่องด้วยจะได้ สร้างเนื้อหาดีๆต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เรื่องแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเดี๋ยวอัปเดตราคานิดนึงแล้วกันครับของตัวLuna Classic นะครับ ก็ปัจจุบันก็จะเป็น E3 นะครับ แล้วก็ 1211 นะครับก็ปรับลดลงนะครับ จริงๆก็เมื่อเช้านี้เพิ่งขึ้นไปประมาณ 16 ก็ระวังกันด้วยจริงๆไม่ได้แนะนำให้ช่วงนี้เทรดนะครับ แต่ว่า ส่วนตัวมองว่า ถ้าเราเข้าใจว่า dev ที่เข้ามาแก้ไขปัญหาเนี่ยเขาแก้ไขปัญหาอะไร แล้วก็ได้มีการทำ ปรับปรุงระบบไปหรือยังอันนี้ก็จะทำให้เราเข้าใจตัวเหรียญมากขึ้นนะครับ ก็เลยวันนี้จะมาเล่าให้ฟัง ณ ปัจจุบันเนี่ย supply ที่เข้าไปในระบบนะครับ ก็ประมาณ 6.9 trillion ซึ่งอยู่ในระบบซึ่งจะถูกทั้งเผาทั้งอะไรไปด้วยเนี่ยก็อยู่ประมาณ 6.5 trillion นะครับ ณ ปัจจุบัน ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงๆ ภาพรวมเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเนี่ยจริงๆตัว Luna Classic เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเมืองที่ ใช้คำว่าถูกตัดน้ำตัดไฟนะครับ แล้วก็คนอพยพออกหมด แต่วันดีคืนดีเมื่อสักไม่นานนะครับ ก็มี สิ่งที่เรียกว่า dev เนี่ยเข้ามาปรับปรุงเนาะก็คือคนที่พยายามที่จะเข้ามาช่วยเป็น community ฉะนั้นเรามาดูกันว่า ปัญหาทั้งหมดโดยภาพรวมเนี่ยที่จะทำให้ไอ้เมืองเก่าๆที่ไม่มีคนไม่มีน้ำไม่มีไฟเนี่ยกลับไปได้ยังไง อันดับแรก แน่นอนครับหนึ่งคือไม่มีนักพัฒนานะครับ ก็ถูกย้ายไปที่ Terra 2.0 หมด นะครับ ก็ถูกซื้อตัวไปบ้างนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่สนใจตัว Luna Classic นะครับ 2 ก็คือตัวของ node ที่จะตรวจสอบธุรกรรม on chain พวก Validator เนี่ย ก็ไม่มีละนะครับ ณ ปัจจุบัน chain ก็ถูกปิดไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมได้นะครับ 3 ก็จะเป็นปัญหาเรื่อง UST ที่เป็น unpeg อยู่นะครับ ปัจจุบันก็เป็น USTC ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยัง unpeg อยู่ ลงไปกว่า 90 น่าจะ 99% นะครับ 4 ก็แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่จะมีตั้ง 6.9 trillion ฉะนั้น LUNC หรือ Luna Classic เนี่ยมันมีมากเกินไปในระบบ ที่จะทำให้ราคากลับไป ถึงตามเป้าที่ทุกๆคนต้องการได้ ฉะนั้น 4 ปัญหานี้เป็น 4 ปัญหาหลักที่เกิดขึ้นกับตัวระบบ ฉะนั้นผมพยายามแยกแยะออกมาว่า ในแต่ละปัญหาได้ถูกแก้ไขหรือยังนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน อันดับแรกก็คือ 1 ไม่มีนักพัฒนานะ developer ซึ่งณปัจจุบันต้องใช้คำว่า เขาใช้การผลักดันของตัว Terra Classic Community นะ จริงๆก็คล้ายๆกับตัว Terra Rebel นะครับ ก็คือกึ่งๆว่าคนที่ ไม่ชอบดูควอนเนาะ ก็พยายามที่จะ สร้างตัว Luna Classic กลับมาใหม่นะครับ จริงๆก็จะมี dev ภายในนั้น ก็จะมีหลายคนที่ Active แล้วก็พยายามทำตัว Proposal หรือเรียกว่าสิ่งที่จะปรับปรุงตัว Luna Classic เนี่ยแหละ ให้มันดีขึ้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันอะ ต้องแสดงความยินดีว่ามันมีแล้วนะครับ แต่ว่า สิ่งที่นักพัฒนาคิดขึ้นมาเนี่ย จะไม่ได้มีผลเลยถ้าเกิดไม่ได้ถูกการโหวตเรื่อง proposal เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นต่อมาก่อนที่เราจะไปดูเรื่องอื่นต่อมาเนี่ย มันจะมี proposal ตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจสำหรับตัวนี้ที่ dev คนนี้แหละครับ ที่เราบอกไม่มีนักพัฒนาเนี่ย เขา เข้ามาเสนอ proposal ตัวนี้คือ proposal เนี่ย 4080 ณ ปัจจุบันเรามี proposal ทั้งหมด 3 ตัวที่ผ่านนะครับ ตัวนี้ตัวเป็นตัวแรกที่ผมอธิบายก่อนก็คือ 4080 นี้ไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือว่า จากเดิมเนี่ย community เนี่ย pool เนี่ยไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมเลยนะครับ ในการทำ transaction ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งณปัจจุบันจาก0เนี่ยเขาจะเก็บที่ 0.5% นะครับ ก็คือเขาเทียบเคียง ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงใช้ 50%นี้นะครับ ก็ลองดูกันว่ามันแบ่งไง ซึ่งถ้าเราดูแล้วมันจะยาก เดี๋ยวผมพยายามแยกแยะว่า ไอสิ่งที่เขา ตัดไป 50%คือ 0.5% ของ Community Pool เนี่ยเอาไปแบ่งจ่ายใครบ้าง และไปช่วยใน ปัญหาไหนใน 4 ปัญหาที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือตัวแรกนะครับก็ แบ่งจ่ายมาที่ Community ใช่ไหมถ้าผมเทียบเป็น 100%เนี่ย 15%ของ 100 ตัวนี้นะครับ จะถูกส่งไปที่ Validator นะครับ กับคนที่ทำการสร้างบล็อกเข้าไปนะครับ บันทึกบล็อกเนี่ยก็ อยู่ในหัวข้อ 2 นะครับ เรื่องของตัว node นั่นเองนะครับ ไปช่วยในหัวข้อ 2 35% นะครับ ก็คือเป็นคนที่เป็น Delegator นะครับ คนที่เข้าไปร่วมจอยใน pool เนาะเพื่อทำตรวจสอบการทำธุรกรรม อันนี้ก็ได้เรื่องของ node กับ Validator เหมือนกัน 3 ก็คือ 35%เอาไป burn monthly นะครับทุกๆเดือนนะครับใน Community Pool ฉะนั้นไอตัวเนี้ยจะไปช่วยเรื่องปริมาณ supply ของตัว Luna Classic นะครับ 10 เนี่ยก็คือจะกันไว้สำหรับเป็น incentive ให้กับTerra Classic Ecosystem Developer ที่ไม่ใช่ Core นะ ก็ถือว่าเป็น Develop จูงใจให้เขามาช่วยกันพัฒนา ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มี dev เยอะนะ ต้องบอกงี้ 5% นะครับ ก็จะคงไว้กับการไว้สำหรับ Core Terra Classic นะครับ Dev นั่นเอง ฉะนั้นมันจะตอบโจทย์ข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 4 ส่วนข้อ 3 ที่เกี่ยวกับเรื่อง UST Unpeg เนี่ยยังไม่ได้ตอบนะครับ Proposal 4080 เนี่ยจะตอบเฉพาะ 3 ข้อที่เป็นปัญหานี้เท่านั้นนะครับ ต่อมา 2 คือไม่มี node เพื่อทำธุรกรรม ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทางทีม Dev ได้เสนอตัว Proposal 4095 ซึ่งผ่านแล้วเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เพื่อนๆต้องเข้าใจก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถใช้งานได้นะ ยังติดปัญหาอยู่เพราะว่า 1 คือทางLuna Foundation Guard เนี่ย Luna Lab นะครับไม่ได้ให้การสนับสนุนเรื่องของการไม่ให้ความร่วมมือแล้วกันนะครับทำให้ติดติดขัดขัดนะครับ ว่าจะทำการ enable on chain กลับมาเพื่อสร้าง validator เนาะให้ validator ใหม่เข้ามาได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ทาง Dev ทำก็คือณปัจจุบันเขาได้แต่เพียงเรื่องของการทำ testnet แค่นั้นเองนะครับ ไป run node ตัวนี้บน testnet ซึ่งสิ่งที่เขาทำคู่ขนานกันไปก็คือในตัว proposal ของ 4095 เนี่ยคือเขาก็ไปหาแนวร่วมครับ เพราะว่าการที่คุณจะเอาตัวซอฟต์แวร์ของคุณเนี่ยที่เป็น run node ที่เป็นซอฟต์แวร์ณปัจจุบันที่จะทำให้มันเป็น enable ตัว staking กับ delegation ได้เนี่ย มันจำเป็นต้องมี validator นะครับ 2 ใน 3 ของระบบทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคนที่เข้าร่วมณปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ 14-15 validator นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยเข้าไปจอยใหม่นะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถที่จะเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ก็สามารถทำให้ระบบถูกเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่ได้นะครับ ไม่งั้นซอฟต์แวร์ที่ทำไปก็ถือว่าจะไม่ activate นะครับ ในกรณีที่เขา test เสร็จ แล้วก็เขาอัพไปถ้ามากกว่า 2 ใน 3 ก็สามารถเหมือนยึด chain ออกไปได้นะฉะนั้น 4095 เนี่ย ก็จะมีผลในตรงนี้ ซึ่งก็ต้องบอกกันว่ายังไม่สำเร็จนะณปัจจุบันก็ยังติดปัญหาอยู่ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่า 4095 จะถูกทำได้สำเร็จเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งจะมีผลจริงๆกับเรื่องของการทำ chain ถ้าผมเปรียบเทียบมันก็คือการจ่ายน้ำไฟเข้ากับเมืองนั่นเอง ฉะนั้นร้าน DEX ก็ไม่สามารถที่จะมาทำได้ถ้า chain ยังไม่ได้ on นะครับ ณ ปัจจุบันนี้เขาปิด chain อยู่นะครับ ฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับ ต้องทำให้ได้ ไม่งั้น Luna ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ Luna Classic ก็จะไม่มีประโยชน์อะไร ต่อมาจะเป็นเรื่องปัญหาที่ 3 ก็คือ Unpeg ซึ่งเขามีข่าวมาว่านะครับยังไม่ได้ออกมาเป็น Official มาก แต่มีแนวโน้มนะครับว่าจะใช้ตัว Algorithmic Stablecoin ที่เปลี่ยนจากเดิมนะครับ เปลี่ยนไปคล้ายกับตัว Jade ของ Stablecoin ของตัว Cardano นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็จะมี Reserve Coin เข้ามาเกี่ยวข้อง จะไม่ใช่แค่บิน Mint and Burn อย่างเดียวละนะครับ จะมีเรื่องของตัว Reserve Coin ซึ่งผมทำเป็นคร่าวๆก็คือ ในส่วนของ Jade ที่เป็น Stable Coin เนี่ย ของเดิมเนี่ยจะมีแค่ Luna ที่จะ Mint and Burn นะครับ ที่มันล่มไปนะ ตอนนี้จะมีฝั่งที่เป็น Reserve มาบ้างนะครับ ซึ่งเขาใช้เหรียญที่เป็น Reserve ว่าตัวเย่นะครับ ซึ่งตัวเย่เนี่ยจะมา backup นะครับ ซึ่งณปัจจุบันยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าตัว Reserve เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ซึ่งของตัว Jade Cardano เนี่ยจะอยู่ที่ 400-800%แต่ณปัจจุบันเนี่ยของตัว Luna Classic นี่ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใช้หลักการเดียวกันเป็น over collateral นะครับ เช่นเดียวกัน ฉะนั้นตัวนี้ยังไม่ได้บอกมานะครับ ส่วนฟังก์ชันเนี่ยน่าจะเหมือนกัน อนุญาตให้ mint ให้ burn ในแต่ละช่วงยังไงนะครับ จริงๆก็จะผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับตัว Jade ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆไปดูกันอีกทีนะครับ เพราะคอนเซปต์น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีแค่ฝั่ง mint กับ burn นะครับ แล้วก็มีการเติมเข้าไปใน liquidity นะครับ เป็น reserve coin ก็จะเป็น Luna Classic ทั้งหมดนะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนที่ 4 ก็ Luna จะเกี่ยวกับเรื่อง burn เนาะ เพราะมันเยอะเกินไป ก็ณปัจจุบันก็จะมี proposal ตัวหนึ่งครับ ที่เป็น proposal ที่เป็นใจหัวใจหลักเช่นเดียวกันนะครับ 3568 นะครับเขาพูดถึงเรื่องของการเก็บค่าธรรมเนียม tax and burn นะ 1.2%ทุกๆ transaction ที่เกิดขึ้น ตัวนี้ยังทำไม่เสร็จเช่นเดียวกัน ติดปัญหานะครับ ซึ่งถ้า on chain เนี่ยมันทำไม่ได้ ตัวนี้ก็ทำไม่ได้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยได้เขียนตัวซอฟต์แวร์หรือตัวอัลกอริทึมเอาไว้ใช้แล้วนะครับ ซึ่งการที่จะใช้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจเท่านั้น เช่นทาง Centralized Exchange นะครับ สมมติ Binance บอกว่า โอเค ฉันจะใช้ตัว Luna Classic ที่เป็นตัว Proposal 3568 ก็ใช้ได้ครับ ขึ้นอยู่ความสมัครใจ ก็หัก 1.2%แล้วเอาไป burn นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเข้าร่วมไหมนะครับ อันนี้เราห้ามเขาไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้ on chain เนาะ การ on chain คือถูกบังคับว่าต้องทำ แต่ off chain เนี่ย แล้วแต่ความสมัครใจ ฉะนั้นแล้วแต่ไม่ว่าจะ centralized exchange หรือ DEX ก็ตามที่เป็น decentralized exchange ก็แล้วแต่เขาเอาไปใช้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นว่าจะมีคนเอาไปใช้กันมากน้อยแค่ไหนในกรณีที่ยังเป็น off chain อยู่นะครับ แต่ย้ำว่ายังไม่เสร็จนะครับ เสร็จแค่ off chain โอเค ผมอัปเดตข่าวนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว Centralized Exchange นะครับ ตัว Coin นะครับ ก็เข้าร่วมนะครับ เรื่องกับตัว Proposal 3568 นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ burn กับ Luna Community นะครับ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าจะต้อง retweet ตัวเนี้ย 2,000 ทวีต อันนี้ผมว่าไม่น่ามีประเด็นนะครับ เพราะว่า Luna Community น่าจะใหญ่กว่านั้นนะครับ แล้วเขาก็จะเริ่ม burn นะครับ 1 ล้าน Luna ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Luna Classic ก็มีการเข้าร่วมอีกเช่นเดียวกัน ก็ยอมรับเรื่องของการ burn 1.2 นะครับ Proposal นี้เช่นเดียวกันนะครับ Starship Universe นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับ Metaverse นะครับ ก็ยอมรับในส่วนของการ burn เช่นเดียวกัน ฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าตัว 3568 ที่เป็น Proposal ตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ ถ้า On Chain เปิดเมื่อไหร่ ได้เอาไปใช้และเอาไปปรับปรุงใน On Chain เมื่อไหร่ ก็จะถูกบังคับให้ใช้ทั้งหมด แต่วันนี้ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจ ถ้าใครอยากจะมาช่วย Luna ก็ช่วยด้วยวิธีนี้นะครับ จริงๆข่าวดีมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆลองดูพื้นฐานแล้วกันครับว่า เมืองที่ไม่มีน้ำมีไฟ ถ้าวันที่จะต้องมีน้ำมีไฟ แล้วใครจะเข้ามาช่วยบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกัน อย่าเห็นแค่เพียงกราฟนะครับ แล้วเข้าไปซื้อ จริงๆอาจจะเป็นการปั่นราคาก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาอาศัยช่วงที่มีข่าวเยอะๆ เป็นข่าวในเชิงบวกเนี่ย แต่จริงๆแล้ว proposal 3 ตัวเนี่ยทำได้จริงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ผ่านไปได้เพราะมันปรับแค่พารามิเตอร์ แต่ในส่วนอีก 2 ตัวที่เหลือนะครับ 4095 นะครับ 3568 เนี่ยยังไม่เสร็จ ต้องบอกงี้นะยังไม่เสร็จ แต่ก็มีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีวิธีการอยู่นะครับ ซึ่งถ้าไม่สำเร็จผมต้องบอกเลยว่า Luna Classic ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าปัญหาก็จะไม่ได้ถูกแก้ ฉะนั้นเพื่อนๆก็ระวังนิดนึงนะครับ เสพข่าวอย่างมีสตินะครับ จริงๆผมเองต้องการทำมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยณปัจจุบันมีข่าว แต่ว่าอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ว่า proposal ทุกตัวผ่านแล้วและถูกปรับปรุงไปแล้ว จริงๆนี้ไม่ใช่นะครับ อาจจะต้องฝากดูเรื่องข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ไม่ได้นำในการลงทุนนะครับ อยากให้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับ Luna Classic ปัจจุบันจริงๆนะครับ ผมเลยทำเป็น The Series ขึ้นมา และเดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ อัปเดตต่อจากตัว Presentation ตัวนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะได้อยู่กันไปเรื่อยๆดูว่าไอ้ Luna Classic เนี่ยจะไปได้ยังไง แล้วแก้ปัญหาได้จบทั้ง 4 ข้ออย่างที่ผมว่าหรือเปล่า หรือมีปัญหาใหม่เกิดขึ้นอีกนะครับ ยังไงถ้าทุกคนไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ